แล้วเราเอาเท่านี้พอแล้ว
ครับ
และที่เหลือก็คือรอมันโตไปเรื่อยๆเอาหกเมตรพอ
อืม ครับ คือได้กิ่งใหญ่แบบว่าเวลาออกลูกนี่ออกข้างล่างนี่เต็มเลยฮะ
ครับ ใช่คนตัดยิ้มครับ
คนตัดยิ้มเลยเหรอ
ใช่
ง่ายเลย
เพื่อนชาวสวนครับคลิปนี้พี่ยามพาไปดูเทคนิคการตัดแต่งกิ่งที่แปลกตาก็คือเอากิ่งใหญ่ๆไว้เฉพาะข้างล่างแล้วก็คุมทรงพุ่ม สนับสนุนสาระความรู้สู่เพื่อนชาวสวนโดยปุ๋ยเคมีอินทรีย์ตราปลาเท้าเพราะเราคือมื้อพิเศษ
เพราะนั้นเนี่ยเรื่องของการจัดการดินเนี่ยนะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ต้นทุเรียนเราสุขภาพดี อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันการจัดการต้นทุเรียนวันนี้เรามาอยู่ในสวนของน้องก๊อฟเนาะ นะครับในการทำสวนทุเรียนเนี่ย เราเน้นเรื่องการจัดการน้ำการจัดการดิน และอย่าลืมการจัดการต้นทุเรียนด้วย
ครับ
การจัดการต้นให้มัน สามารถจะปรุงอาหารได้เต็มที่ หลักการที่เราได้ยินเสมอคือตัดแต่งกิ่งตรงพุ่มแต่เดี๋ยวเราไปฟังน้องก๊อฟกันว่าเขามีวิธีการในการจัดการยังไงครับเดี๋ยวน้องก๊อฟพาไปดูต้นไหนดี
โซนโซนที่ตัดแล้วก็ได้ครับ
อ่าต้นที่ตัดแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ว่าเขามีหลักการในการไว้กิ่งยังไงบ้าง ก็คือสมมุติว่าในดินเราเราบอกเราโอ้โหมีธาตุอาหารเต็มที่เลยแต่ว่าถ้าต้นมันไม่สามารถจะดึง ตัวธาตุอาหารที่เราใส่ไปในดินไปใช้ได้เนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ มันต้องมีการจัดการให้ต้นเขาสามารถจะใช้ ธาตุอาหารในดินได้คือทำให้ใบทุกใบได้รับแสง ทำให้ กิ่งทุกกิ่งนะครับอยู่ในระยะที่มันเหมาะสมไม่งั้นทรงพุ่มจะซ้อนกัน
เอา ตอนนี้เลยมั้ง หรือตอนนี้มัน
เกิดอาการเรียกว่ามีพวกราใบติดหรือมีแมลงเข้าไปทำลายง่ายอันนี้พอดูก็ตัด
ต้นนี้เลยเห็นเลย
อ่านี่ครับ
<laughs> แต่งเลย
กำลังแต่งเลยนะครับ นี่เขาจะมีการตัดข้างในด้วยนะครับ อันนี้หลักการวันนี้ที่น้องก๊อฟสั่งให้เขาตัดเนี่ยหลักการคือยังไงครับเนี่ย
คือแต่งแขนงข้างในครับที่ไม่โดนแดดอะออกเพราะว่ากิ่งอะเราวางไว้สวยอยู่แล้วในปีที่แล้วเราก็แต่งแขนงอย่างเดียวครับ
อ่า โอ้นี่
แต่กว่าจะเป็นแบบนี้ก็เหนื่อยเหมือนกัน
นี่มาดูเขากำลังตัดเลยแต่งแขนงเดียวคือปกติ พอต้นมันได้รับแสงดีๆเนาะมันก็มีพื้นที่ว่างไหนมันก็แตกแขนงออกไปเต็มเลยด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
ดูมันแตกเต็มข้างในในตรงพุ่มก็มีแขนงนะ
มี
แล้วพอข้างนอกอ่ะมัน มันคล้ายๆใบมันหนาแล้วอ่ะข้างในก็ไม่ได้รับแสง
ใช่ครับ
เราก็เอาไอ้ที่ไม่ได้รับแสง
ออก
ออกเพราะว่าอยู่ไปมันก็กลายเป็นผู้กินอาหารแล้ว
กินอาหารเปล่า
นี่ครับนี่ ตัดออก
ๆแต่ปีนี้ผมตัดยอดด้วย
อืม
ปีนี้ผมตัดยอดที่หกเมตร
ครับอ่าวันนี้มีการคุมยอดด้วยโอ้
ครับ
ถึงจะไปเหมาะกับ
ใช่ใช่
อ๋อนี่อันนี้เขาวัดตัดยอดด้วยนะครับเนี่ยอืม
ตัดยอด ไอ้สเปรย์หมอกเดี๋ยวให้พี่ยามเขาเก็บข้อมูลก่อน <laughs>
อ่าจะได้เตรียมทำใช่ไหมกำลังเก็บข้อมูลอยู่ครับอ่านี่เป็นกำลังทำงานอยู่คราวนี้มาดูที่ทำเสร็จแล้วสภาพจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูต้นที่โอ้นี่มาดูต้นที่เสร็จแล้ว
ไปดูต้นนู้นได้หมด
โอ้นี่ ดูที่โคนครับ อืมนี่ นี่นะครับ อันนี้มาจากตรงไหนเนี่ยอ๋อกิ่งข้าง
กิ่งกิ่งแข่งยอด
กิ่งแข็งยอด
ครับ
นี่ กิ่งแข็งยอดก็นะครับมันขึ้นแข็งยอดปุ๊บคล้ายๆมีออกซิน ไปคุมแข่งกันเงี้ย
ครับ
ออกเลย อ่าเดี๋ยวดูผลลัพธ์ก่อนนี่ลักษณะของกิ่งที่เขาไว้มาตั้งแต่ปีที่แล้วจะเห็นว่ามันจะเรียงลักษณะของกิ่งเนี่ยจะวนรอบต้นเลยเนาะแล้วก็ระยะ ช่องไฟระหว่างชั้นน่ะ
ไม่ห่างเกินไปไม่ไม่แคบเกินไป
ไม่ห่างเกินไป ครับ เพราะว่าถ้าแคบเกินไปเนี่ย
ไว้ลูกไม่ได้ครับ
ไว้ลูกก็ลูกมาชนกิ่งล่าง
ลูกติดครับใช่
แล้วตอนที่เราขึ้นเป็นไงบ้างเวลาเราขึ้นไปทำงานเนี่ยโอ้โห
มันโอ้ขึ้นลำบากครับ
หลังเหลืองนี่
<chuckles>
หลังยอกภายในสามต้นนะ
ใช่มันมันต้องบิดหา
ใช่มันต้องบิดเงี้ยนี่คือวิธีการตัดแต่งที่ดีเนาะอันนี้น้องก็ไปศึกษาวิธีการจากไหนมาครับเนี่ย
นี่ศึกษามาจากลุงครับ ลุงเขาก็ไปศึกษามาทั่วไปตราดไปจันทร์แล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังไปดูสวนไหนที่เขาทำสวย
อ่าอ่าอ่า
คือเขาเริ่มตัดสมมติเขา
ครับ
ปลูกได้สองปีนะครับเขาจะเลี้ยงไว้แปดกิ่งแปดกิ่งเสร็จแล้วเขาจะตัดเพื่อทำให้กิ่งชั้นแรกเนี่ยมันใหญ่เพื่อที่เรา
อืม อ๋อเขาเขาจะตัดยอดเหรอ
ตัดตัดยอดออกไปเลยครับ
เออเออเหรอ
ใช่ตัดครึ่งสมมติว่าเนี่ยสมมติในแปดกิ่งเนี่ยรอยตัดของผมคือตรงนี้
เออ โอ้นี่เหรอ
ใช่
โอ้ครับ
เนี่ย
นี่คือรอยตัด
เขาเขา ใช่เขาจะเขาเลี้ยงชั้นแรกเพื่อให้ชั้นแรกใหญ่แล้วเขาจะเอาลูกชั้นแรกก่อน
ครับ อืม ครับ
สามปีเขาได้ลูกชั้นแรกแล้ว แล้วเขาก็เลี้ยงเลี้ยงเขาเรียกเลี้ยงกระโดงขึ้นไปใหม่เป็นยอด
ครับ โอ้
แล้วก็เลี้ยงอีกชั้น
ครับ
ไปเรื่อยๆครับ
โอ้อันนี้เป็นเทคนิคใหม่ที่ไม่ค่อยเจอในสวนอื่นเนาะ
กิ่งใหญ่เลยอะ
เออ นี่ดู เพิ่งเคยเจอนะ แบบนี้นะ
ขโมยสูตรละ
เออ
แต่มันต้องใช้ใช้ใช้ความกล้าในการตัด
ใช่ครับ
ไม่เสียดาย
อ่า
ผลลัพธ์คือมันจะได้กิ่งที่ใหญ่
ใหญ่จริงโอ้
เออ
กิ่งใหญ่มาก
แล้วเราก็เลี้ยงไปเพื่อเพื่อ เราเราจะไปตัดชั้นนู้นอีกทีก็ได้นะพี่ยามตัดไปเรื่อยๆได้แต่ทีนี้ผมผมไม่ได้ตัดแล้วผมก็เลี้ยงผมเอาแค่นี้
ครับ ครับ
กินไปเรื่อยๆแล้วผมก็เอาอันนี้ให้มันโตมาเรื่อยๆ
อ่าครับ ครับ อืมโหนี่
เพราะอย่างกิ่งอย่างนี้ก็ไว้ได้หลายลูกแล้ว
ใช่ครับ เวลาออกจริงก็กิ่งหนึ่งยี่สิบลูกก็ได้เหรอ
ได้
กิ่งหนึ่งได้สิบลูกอย่างกิ่งเนี้ย
แต่อย่างนี้ก็กิ่งนั้นลูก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 
ครับ ครับ
ก็พอแล้วแต่อย่างนี้เราก็มาแบก
เพราะนั้น มาแบ่งกิ่งล่างนี่แทนโอ้อันนี้เป็นเทคนิคใหม่ที่น่าสนใจเนาะคือเทคนิคการ
ใช่
โคนใหญ่ด้วย
โอ้นี่เล่นกันตั้งแต่อันนี้เลย
สองปี
ครับ
ปี
ประมาณประมาณถึงสองปีก็เริ่มใช่ไหม
สองปีครับสองปีกำลังดี
โอ้ครับ ครับ โอ้นี่ดู
ถ้ามันต้นมัน สามปีไปแล้วเงี้ยเขาเรียกอะไรมันจะอมกันยากแล้วกระโดงเนี้ยมันจะหักง่ายครับเวลาลมมามันจะหัก
ก็คือตรงตรงมันต่อใหม่
ตรงรอยต่อมันมันมันเชื่อมยากมันก็จะหักง่าย
โอ้ครับ
คือต้องสองปี
ใช่สองปีมันกำลังกำลังดีครับ
โอ้โห
มันกำลังกำลังไม่โตเกินไป
ครับ
แล้วก็ไม่เล็กเกินไปอย่างของผมเนี่ยผมตัดสามปีเกือบสามปีอ่ะโอ้หัก
เหรอ
หัก
โอ้โห
ลมมาทีนี่หักเป็นยี่สิบต้นครับ
ครับ
ถ้าสองปีตัดโอ้โห ใจต้องถึง
ใช่
โอ้นี่มาดูอย่างอย่างต้นนี้เนาะเห็นชัดเจนดูนี่ดูดูสังเกตไหมครับว่าโอ้มันมีชั้นต่อกันเลยนะ อืมดูนี่ อืม ชั้นต่อกันเลย อือหือดู
ตอนนั้นสองปีต้น ที่ตัดประมาณประมาณไหนครับ
โอ้ผมต้องมีสามสี่สามเมตรกว่าแล้วมั้งครับที่ผมตัดอะสามเมตร
จากแล้วสูงจากพื้น
แต่ต้นอะมันสามเมตรแล้วผมตัดมันเหลือเมตรนึงอะ
ตัดสองเมตรทิ้งเหลือเหลือเมตรเดียว
ใช่ ตัดสองเมตรทิ้ง
อือหือ
เหลือไม่ถึงตัวเราเนี่ย
<laughs> ใช่
โหนี่เป็นเป็นแปลงที่ มีเทคนิคในการตัดแบบว่าไม่เหมือนคนอื่นเนาะ
แถวนี้มีคนทำแบบพี่ก๊อฟไหม
มีพี่ชายไปดูมาด้วยกันครับแปลงถัดไปดูมาด้วยกันแล้วก็ตัดพากันตัดมีแต่คนจอดรถคุยด้วยตัดทำไมตัดทำไม
โอ้ครับ เออโอ
ก็คือ้สามเมตรตัดทิ้งสองเอา
<laughs> อ่า
อ่า
ไว้แค่หนึ่ง
ครับ
โอ้โหตัวเหลือแค่เอวเนี่ยเนาะ
ครับ
ใช่ประมาณนั้น
และกิ่งข้างๆก็จะมี
ก็เนี่ยก็เลี้ยงไว้นับแปดกิ่งแล้วเราก็ตัด
แล้ว หลังจากนั้นอีกกี่เดือนถึงจะรู้สึกว่ามันจะฟื้นขึ้นมาเลย
แปดถึงสิบ ก็ มันก็จะรู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ตามกิ่งอ่ะแล้วมันจะแตกแตกยอดยอดออกมาเยอะๆเนาะพี่ยาม
โคน
ครับใช่
เราก็เลี้ยงไว้สักสองยอดแล้วเพื่อเลือกแล้วเราดูอันไหนยอดไหนสมบูรณ์เราก็เลือกเหลือยอดเดียวเลี้ยงไปเรื่อย
อ่า
แต่ถ้าไม่แนะนำคือสามปีไปแล้วไม่แนะนำละ
ครับ
ๆไม่ไม่แนะนำ
โอ้นี่เป็นเทคนิคอีกที่น่าสนใจเลยนะ อือหือแบบว่า
แต่ก็ต้องทำใจกัน
ผม
แต่ว่าต้องทำใจตอนช่วงแรกใช่
พอสมควร
ผมคิดว่าเขาอาจจะเลียนแบบมาจากอ่าวช่ออ่าวใหญ่นะครับ
ป่ะ เหรออ๋อเหรอ
เพราะว่าเพราะว่าอ่าวช่ออ่าวใหญ่อะมันเป็นทุเรียนที่
ลม
มันไม่ขึ้นบนอะทุเรียนมันจะออกข้าง
หรือว่าเขาตัดยอดด้วยมั้งครับ
เขาบอกมันเป็นของมันเองครับ
ครับ
ที่ผมเคยเคยดูคลิปอะ
อ่า แล้วข้างบนนี่ก็ ค่อยตัดรายปีเอาใช่ไหมว่าเราต้องการกิ่ง
ใช่เราจะจะเลี้ยงเราเราเอาเท่านี้พอแล้ว
ช่วงไหน ครับ
และที่เหลือก็คือรอมันโตไปเรื่อยๆเอาหกเมตรพอ
อืม ครับ คือได้กิ่งใหญ่แบบว่าเวลามันออกลูกนี่ออกข้างล่างนี่เต็มเลยฮะ
ครับ ใช่
อืม
คนตัดยิ้มครับ
คนตัดยิ้มเลยเหรอ
ใช่
ง่ายเลย มาตัดส่วนนี้นี่ไม่ต้องปีนอ่า
ตัดสามสิบตันสามสิบตันไม่ถึงเที่ยงเสร็จมากะแปดโมงกว่าเก้าโมง
แล้ว อืมครับ ครับ ครับอืม
ร้อยสิบตัน
ร้อยสิบตันหกหกสิบเท่าไหร่นะหกสิบไร่
หกสิบอ่าหกสิบเจ็ดไร่
หกสิบเจ็ดไร่ร้อยสิบตันเฉลี่ยประมาณต้นหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยโลอย่างที่ว่าไว้
ครับ
แต่มันออกไม่ครบทุกต้นใช่ไหม
ใช่ใช่มันออกไม่ครบทุกต้น
เออเออ แต่ก็ยังยังได้ในอัตราที่น่าพอใจ ก็คือเป็นเกณฑ์เกณฑ์ดีเลยแหละ
ครับ
เพราะว่าปีที่ผ่านมาคนที่ไม่ได้
อ่าไม่มีลูกก็ก็เยอะครับ
เยอะนะ เยอะนะ
ออกครึ่งแปลงก็เยอะ
ครับอืม
ออกมาแล้วลูกลูกเล็กก็เยอะ
จริงจริง ครับ
อากาศบีบ
ครับ โหนะ
ต้นใหญ่จริง
ต้นใหญ่จริง ครับวันนี้ก็เป็นเทคนิคการแต่งกิ่งแบบหนึ่งที่พยายามเพิ่งเพิ่งเห็นตัวนี้เนาะ ทั้งที่อาจจะมีคนทำมาเยอะแล้วแต่ว่าเราไม่เคยมี โอกาสไปไปเจอมันเองเนาะโอ้
ครับ แต่ถ้าทำแบบนี้ต้อง
ใจถึง
ระวังขโมยครับ
ทำไมอ่ะ
ก็มันง่ายอ่ะ
มันง่ายใช่ไหมอ๋องี้ตอน
ใช่ ผมก็เคยโดนปีที่แล้ว
เหรอโดนไปเยอะไหม
โดน คืนละสี่เข่งอ่ะสองคืนอ่ะ
เหรอ
แล้วแล้วก่อนหน้านั้นอีกอ่ะ
รู้ได้ไงว่าสี่แข็ง
ก็ผมมาเจอพอดีอะ
อ๋อพอดี